สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับโรตี ไส้ไหล <laughs> ไส้นมข้นนะคะไหลไม่ได้ไส้อย่างอื่นนะจ๊ะชานระบบจ๋าอ้าม <laughs> กินกันเลยค่ะทุกคนวันนี้เราเบิร์นสองนะทุกคนทุกคนวันนี้เราจะสั่งกินอีกนี่ทุกคนอันนี้อร่อยมาก <laughs> โรตีไส้ทะลักหรือไส้ไหลข้างในเป็นนมแล้วก็เป็นเนยนะทุกคนมันไหลเยิ้มออกมาแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเรายังไม่เฉลยรอชมกันทุกคนรอชมกัน เธอมันอร่อยจริงๆเราไม่ได้ อวยยศให้ร้านนี้แต่อย่างไหนดูดูดู นั่นนั่น ว้าย อ๋อไขมันทรานส์ <laughs> ที่อร่อยที่สุด คือโรตีเนี่ยทุกคนเราสั่งออนไลน์มาปกติอะทุกคนเชื่อไหมว่าเราอยากกินเมนูนี้มากโรตีดูไส้ไส้ไส้ <laughs> น้ำเยิ้ม <laughs> น้ำไหลออกมาจากรูเหมือนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทุกคนพูดพูดพูดกันแล้วพูดไปแล้วทุกคนจะเป็นเหมือนส้มหรือเปล่า คืออย่างเงี้ยเอ่อเวลาเราอยากกินโรตีอะ แต่เราเห็นชาวต่างชาติเป็นคนทำ ตามรถเข็นไงทุกคน เราก็ไม่กล้ากินโดยแบบสื่อโซเชียลเขามีเยอะตัวอย่างให้เห็นว่าเขาทำอะไรบ้างก่อนที่จะมาทำโรตีให้เรากินอะไรเงี้ย เราเลย ไม่กินเลยคุณเข้าใจไหมเพราะว่าที่บ้านเราเป็นคนต่างชาติผู้ชายเป็นคนทำ <laughs> ทุกคนน่าจะหมายน่าจะรู้ว่าสมัยถึงอะไรคือ อันบ่กล้ากินเพราะบ่กล้ากินก็คือบ่ซื้อ เพราะบ่ซื้อแบบที่นี่มาไล่ไล่ไล่เบิ่งในออนไลน์อุ้ยฉันทำไมฉันอยากกินโรตีจังเลยฉันสั่งร้านนี้ดีกว่า <laughs> เคยเคยซื้ออยู่ร้านหนึ่งก็ไม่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 เท่าไหร่เข้ากับร้านนี้ร้านนี้เราซื้อครั้งแรกแต่เราประทับใจมากเดี๋ยววันนี้เราจะกินอีก <laughs> ให้มันบวมๆโตๆตึงๆไปเลย <laughs> คือไส้มันอร่อย อันนี้ก็เป็นเอ่อใส่ไข่นะคะโรตีใส่ไข่ เราเราดูแล้วแหละน่าจะเป็นร้านที่คนไทยเขาทำ <laughs> หรือไม่ก็คนไทยชาว อีกศาสนาหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะจ๊ะทุกคนก็คือมันมันเหมือนเป็นอาหารประจำชาติประจำถิ่นไปแล้วอะไรเงี้ยที่เขาที่เขามีแบบฝีมือในด้านนี้สำหรับทำโรตีอะไรเงี้ยเหมือนเป็นดั้งเดิมอะไรเงี้ยค่ะ อร่อยจริงๆร้านนี้เฮ้ยอยากจะไปซื้ออีกวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งอินอีกก่อนเดี๋ยวเราเราทำภารกิจของเราแล้วเราก็สั่งกินอีก <laughs> ทุกคนอยากจะบอกว่ากินหมด <laughs> เฮ้ยวันนี้เรากินกับไอ้นี่นะอะไรนะโอเลี้ยงโอเลี้ยงแต่ไม่ยกล้อ <laughs> ทำเป็นบายบายทำเป็นบายบายแต่เราจะกินโอเลี้ยงให้ทุกคนดูกันนี่โอเลี้ยงหวานน้อย <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่อร่อยเข้ากันไว้พบกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย